เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองเนาะคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการอัดเจ้า mod Indie Cross ไปนะครับผมนะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเราจะอัดเป็นเจ้า mod cn takeover หรือ Cartoon Network ของเรานั่นเองนะ แล้วก็อาจจะมี mod แถมเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นเอ่อ Funk Miss Nagatoro นะครับผมอ่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันถ้างั้นเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ด และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate สิบ เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ iHAVECPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับเพลงแรกก็จะเป็นเพลงนี้เลยนะ กดติ๊กไป
Three, two, one, go!
<laughs> ตัวเชียดีอีกแล้ว ตัว
ซูเปอร์โซนิก
<laughs> เออโอ้ แม่งเจเป็กขยับได้
เท่เขาเรียกว่าเท่
<laughs>
ตัวมีมร่างทองอะโคตรสุดยอด
นี่ไง
อย่าบูลลี่โซนิก
ไม่ได้บูลลี่เลย โอ้
โอ้เพลงง่ายเกิน
<laughs> เออ เออ
เสียดายอ่ะแสงมันไม่ขยับอ่ะแสงตัวโซนิกอ่ะ
โอ้ จะขยับอีกเหรอ
จะได้เท่ที่ ออร่าออร่า
<laughs>
ออร่าอินสติ้ง
เฮ้ย เพลงแรกขนาดนี้เลย เออ
ทำไมมันต้องโยกจอเลยจุกบอก
ไม่ระบบสมจริง
ถ้าใส่ วี อาร์ เล่นอ่ะ
ตาย ตื้อตื้อตื้อ เสียงคีย์บอร์ดสู้ชีวิตจังวะ
นี่มันได้มันได้ยินไปถึงด้วยเหรอมันเบาแล้วนะเสียงคีย์บอร์ด
เบากันนั้นเลย
ซื้อมาใหม่นะเว้ย
ซื้อมาใหม่เสียงดังกว่าเดิมอีก
เบาแล้ว เขาเรียกว่าดังแบบดังแบบนิ่มๆไงไม่ได้ดังแบบแป๊ก
<laughs> ดังมาทั่วถึง อ้าวจบแล้วสำหรับเพลงแรก
สิบแปดตัวเบาๆ
หมายถึงไม่พลาด
พลาดดิ
<laughs> เพลงที่สองก็จะเป็นเพลงนี้เลยอ่า เหมือนกลุ่มก้อนก้อนขี้
<laughs> ขี้ติดบัก
<laughs>
โอ้
โอ้ โอ้คีย์บอร์ดสู้ชีวิตดิ
แม่งแน่นอน
<laughs> ต่อให้คีย์บอร์ดมันเงียบขนาดไหนถ้าคนกดดังก็เท่านั้นแหละ <laughs> เห็นต่างเลย
โอ้ได้กดเบาแล้วนะ
อ๋อ <laughs> เบาขนาดนั้นเลย <laughs>
เอ้ยเบาอ่ะ <laughs> ก็มันเก่งอะมันเก่ง
อืม เฮ้ยคะแนนแสนโล
อ่ะแน่นอนอ่ะตามทันบัลลา
ได้ไงวะ เนี่ยมาแล้วเนี่ย
หรือหรือจะยอมแพ้อืม
เออไม่ยอมไม่ยอม
อือ
เออ ไปเร็วก้อนพลังงาน
ไอ้ พูดอะไรให้เกียรติท่าสุดแพงนี้ด้วย
<laughs> อืม คีย์บอร์ดกับไมค์มึงนี่สู้ชีวิตมาก
ยุคนี้ใครๆก็สู้ชีวิตทั้งนั้นแหละ
<laughs>
ดูด้วยยุคใคร
เย้ ยุคยุคใครอ่ะ
ฮะ ยุคลุง
อ๋อลุงชาติชาติ
<laughs> ลุงตู่เชี่ย
<laughs> โอเคครับ เพลงสุดท้ายครับ อ่า
<laughs>
เออหนักกว่าเดิมอีก
จะท่วมหัวแล้ว
<laughs>
มองยังไงให้เป็นเจ๊ก
เจ๊กดำ ดำปีเลย
ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่ามันเป็นเจ๊กจากเรื่อง Adventure Time เลย
โอ้ยตัวขาด โอ้
โอ้โห กดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยอะ
เฮ้ย
ตึงไปเป้า
ใครใคร
กูดิมันต้องแน่นอนต้องเป็นกูอยู่แล้ว
เออเนี่ย เดี๋ยวเราไปจะหายละ
เออ
เรียบ
เออบี
เรียบร้อย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
อืมอ่า
ยัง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 
อะไรวะ
คีย์บอร์ดต้องใช้ไว้
<laughs> โอ้ยคีย์บอร์ดแบรนด์หมาป่าเลยนะเว้ย
<laughs> มาป่าเลยเหรอ เรียกว่าหมาบ้าน
โอ้โหดูถูก
เฮ้ย
กูเกลียดการซ้อนโน้ตแบบเมื่อกี้
เออเหมือนกัน อ่า โอ้ อืม คนที่กดปุ่มคีย์บอร์ด ได้แค่สองปุ่มอ่ะ สามปุ่มแม่งพลาดเลยเว้ยไอ้ชาเมื่อกี้เนี่ยหมดสิทธิ์เลยเว้ย
หมดสิทธิ์เพราะคีย์บอร์ดถูก เอ้ยแต่ก่อนนะกดได้สองปุ่มแต่ตอนนี้กดได้สามแล้วไปซื้อมาใหม่เว้ย
โอ้ย เออ เออ ไม่ต้องไล่
พลาดไปนิดหน่อย
โอเคอันนี้จะเป็นเพลงแถมนะครับ Let's go
โอ้ได้เวลาเข้าเรียนแล้วครับเด็ก
<laughs> อืมตี
ๆหัวโยกแทบหัก
<laughs> โอ้ คิดว่าเอาหลังพิงกำแพงแล้วเจ๋งมากไหมวะ
อ๋อพอตัว
<laughs>
มึงยืนเต้นอย่างนั้นไม่ลื่นหัวแตกก็ดีแค่ไหนละ
เฮ้ยตัวเบาตัวเบา เกือบพลาด
เออ เพิ่งสังเกตว่าคนที่โดนขี่คือกุละใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหมหางฉลามอะ
เฮ้ยอย่าสรุปแค่มีหาง
ใช่ไหมวะ
ไม่น่าใช่นะ <laughs> โอ้โอ้ โจ้ เส้นไป
<laughs> เสียไปกันเหรอ
คุณคุณไหม ไอ้นากาโตโร่ไง
<laughs> มันคือใครวะ
<laughs> ไม่เคยดูอ่ะจบแล้ว
ไม่เคยเว้ย
ไอ้ที่อ่าตัวเอกเราชอบแกล้ง รุ่นพี่ไง แต่มันยิ้มแบบหน้าตาแบบ อะไรทะลึ่งทะลึ่งหน่อย
อ๋อผู้หญิงผิวคล้ำไหมผู้หญิงผิวคล้ำไหม
อ๋อ เออเออนั่นแหละคนนั้นแหละ
เออก็จำได้ละ
เออ แหมต้องบอกมาจากโดจินนี่จะเข้าใจไหม <laughs> อ่า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.